สวัสดีท่านผู้ชมและเหล่าธรรมนิสต้าทุกท่านค่ะสำหรับพระสูตรในสวนพระสูตรที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็มีชื่อว่าอัจจายิกสูตรค่ะ อัจจายิกสูตรนะคะ ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งซึ่งทรงเปรียบเทียบการประพฤติปฏิบัติธรรมของเอ่อภิกษุนะคะ แล้วก็ผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย อุปมาอุปไมยกับการทำนานั่นเองนะคะจำได้ว่าเคยมีพระสูตรหนึ่งที่เราพูดถึงการทำนาใจกันมาแล้วนะคะ พระสูตรนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับการทำนา เพราะอะไรคะ พระพุทธองค์มักจะยกสิ่งที่เห็นใกล้ๆตัวเนี่ยค่ะขึ้นมาสอนภิกษุอยู่เสมอ แล้วเราก็ต้องเอ่อจินตนาการไปว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ย เอ่อสิ่งที่อาชีพหลักๆที่ประชาชน ทำกันก็น่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองนะคะ ก็ทรงตรัสสอนภิกษุค่ะว่าการเป็นชาวนาเนี่ยที่ดีที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยชาวนาก็มีกิจเร่งด่วนที่ต้องทำเนี่ยอยู่สามประการนะคะหนึ่งก็คือเตรียมพื้นที่นะคะเอ่อเร่ง ไถพรวนดินนะคะ ปรับดินเอาไว้สองก็คือนำเมล็ดพืชเนี่ยมาหว่านลงในนานะคะ และเมื่อหว่านเสร็จแล้วเนี่ยก็พึงดูแลนะคะ เรื่องของน้ำ ถ้าน้ำน้อยก็พึงจะวิทน้ำเข้าในนานะคะ ถ้าน้ำมากไปก็พึงระบายน้ำออกจากนานั่นเอง มีกิจสามอย่างนี้เองที่ชาวนาจำเป็นจะต้องทำนะคะ แต่ชาวนาไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่า ข้าวกล้าเนี่ยจะงอกเมื่อไหร่นะคะ มีหน้าที่สร้างเหตุเท่านั้นเอง แล้วเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมข้าวกล้าในนาก็จะงอกขึ้นมาค่ะ ภิกษุก็เช่นเดียวกันค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ภิกษุก็มีหน้าที่ทำนาในใจของเรานะคะ มีหน้าที่ทำสามอย่างด้วยกันค่ะ ก็คือหนึ่งสมาทานอธิศีล สองคือสมาทานอธิจิต และสามคือสมาทานอธิปัญญานั่นเองค่ะ เรามาดูการขยายความนะคะ การสมาทานอธิศีลเนี่ยก็คือการฝึกตั้งใจที่จะอบรมศีลนะคะ หรือว่าควบคุมกายวาจาใจให้เรียบร้อยค่ะ เปรียบเทียบกับการทำนาของชาวนาก็คือเปรียบเหมือนการเตรียมพื้นที่นะคะ ไถคลาดพรวนดินให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ สองค่ะก็คือการสมาทานอธิจิตนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของจิตนะคะ การสมาทานอธิจิตนี้ก็คือการตั้งใจฝึกฝนอบรมจิต ให้มีคุณภาพ มีสมรรถภาพและมีสุขภาพนะคะ การสมาทานอธิจิตนี้เปรียบไปก็เหมือนกับการหว่านพืชลงในนานั่นเองค่ะ และสามค่ะคือการสมาทานอธิปัญญานะคะ การสมาทานอธิปัญญาก็คือการตั้งใจที่จะพัฒนาปัญญาให้รู้เท่าทันปรากฏการณ์ต่างๆของชีวิตและของโลกค่ะ ไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกนี้นั่นเอง การสมาทานอธิปัญญาเปรียบไปก็เหมือนกับการไขน้ำเข้านานะคะ เมื่อน้ำน้อยไปแล้วก็การ ผ่อนน้ำออกจากนาเมื่อมีน้ำมากไปนั่นเองค่ะ ก็ทรงสรุปให้ภิกษุฟังว่านะคะ ภิกษุเนี่ยก็มีหน้าที่ทำสมาทานเพียงเท่านี้นะคะ สมาทานอธิศีล อธิจิต แล้วก็อธิปัญญา ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่เป็นการสร้างเหตุนะคะ แต่ว่าภิกษุไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราเนี่ยจะบรรลุธรรมนะคะ ได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อไหร่ เรามีหน้าที่ได้แต่เพียงสร้างเหตุเท่านั้นเองค่ะ และเมื่อเหตุปัจจัยประกอบดีแล้วเนี่ย วันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะคะ ปัญญาก็คือการรู้แจ้งเห็นธรรมก็จะปรากฏเองค่ะ นี่คือพระสูตรที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อัจจายิกสูตรนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมชอบไหมคะกับการนำพระสูตร สั้นๆนะคะ มาคุยกันในสวนในบรรยากาศสบายๆแห่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูบิ๊กด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆเพื่อการเดินทางทางจิตวิญญาณแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Dhammanista Channel ของครูบิ๊กด้วยนะคะ กดง่ายๆที่มุมจอด้านนี้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะร่วมเดินทางทางจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูบิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในพระสูตรหน้าค่ะ พระสูตรที่ สามสิบ แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ